ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง แกว่งแขนลดพุงแถมรักษาโรคได้เพียบครับ เรียบเรียงข้อมูลโดยกระปุก .com ครับ แกว่งแขนลดพุง แกว่งแขนรักษาโรค แค่แกว่งเฉยๆจะให้ผลลัพธ์แสนมหัศจรรย์ขนาดนี้ ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส ถึงได้ออกกันมารณรงค์กันอยู่บ่อยๆนะครับ อย่างที่ดู แกว่งแขนบำบัดโรคและลดพุงได้จริงหรือ ถึงเวลามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันแล้วครับ แกว่งแขนรักษาโรคได้อย่างไร การบริหารร่างกายด้วยการแกว่งแขนนี้เป็นศาสตร์ของแพทย์แผนจีนที่สืบทอดกันต่อกันมาหลายพันปีแล้วครับ เพราะเป็นการออกกำลังกายที่ง่าย แถมยังทำได้ทุกเวลาที่ต้องการ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆอีกด้วย ซึ่งเกิดจากแนวคิดที่ว่าการที่คนเราป่วยรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัว เพราะเลือดหมุนเวียนไม่ค่อยดีครับ อย่างเช่นพนักงานออฟฟิศที่ต้องนั่งทำงานอยู่วันละหลายชั่วโมงแทบไม่ได้ลุกไปไหน ถ้าได้ลุกมายืดเส้นยืดสายบิดขี้เกียจสักครู่ เราก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา เราทำให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเลือดลมในร่างกายเดินสะดวก ก็ช่วยบรรเทาโรคร้ายได้นั่นเอง เมื่อระบบต่อมน้ำเหลืองได้หมุนเวียนอย่างสะดวกไม่ติดขัด ก็จะช่วยเยียวยาอาการเจ็บป่วยของเราได้ชะงัดครับ กลับกันหากระบบต่อมน้ำเหลืองติดขัด ก็จะเกิดอาการอักเสบ เกิดอาการบวมตามจุดที่น้ำเหลืองไหลเวียน เช่นลำคอ หลังไปหู ท้ายทอย หน้าอก รักแร้ ใต้หัวไหล่ ท้องแขน หน้าท้อง กึ่งกลางระหว่าง หน้าอกกับสะดือ บริเวณขาหนีบนั้น เพราะน้ำเหลืองไม่มีปั๊มเหมือนระบบเลือด ดังนั้นต้องออกกำลังกายเท่านั้นจึงจะทำให้น้ำเหลืองไหลเวียนได้ดีครับ ประโยชน์ของการแกว่งแขน หากทำติดต่อกันสัก10 นาที จะให้ประโยชน์ในเรื่องของการออกกำลังกาย คือช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น ทำให้อารมณ์แจ่มใสเบิกบาน ต้องการบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บให้ได้ผล ก็ต้องทำติดต่อกันในระยะที่นานกว่านั้นนะครับ และทำบ่อยทุกวันได้ยิ่งดี เพราะจะช่วยบรรเทาอาการต่างๆ เช่น ลดการสะสมของไขมัน หากเราควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยก็จะช่วยลดพุงได้ ลดความดันโลหิตสูงช่วยทำให้ร่างกายหมุนเวียนโลหิตได้เป็นอย่างปกติครับ ช่วยลดความเครียด เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย การได้ยืดเส้นยืดสายจะช่วยให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ลดอาการปวดบ่าคอไหล่จากการทำงาน แก้โรคออฟฟิศซินโดรมไม่ว่าจะเป็นนิ้วล็อกมือชา ไหล่ติดจากการทำงานงกๆอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์หากลุกขึ้นมาแกว่งแขนกันสักนิด เลือดลมได้ไหลเวียนเสียหน่อยก็จะช่วยลด ความ เสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ทีเดียวครับลดน้ำตาลในเลือดโดยมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ มีผู้ป่วยเบาหวาน2ประเภทมาฝึกออกกำลังกายด้วยการ แกว่งแขนนาน30นาที สัปดาห์ละ3วันรวม8สัปดาห์ภายหลังพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดลดลงครับ ลดโอกาสการเกิด โรคหัวใจในหลอดเลือดเพราะการแกว่งแขนจะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น เป็นการออกกำลังกายที่ช่วยชะลอ เสื่อมของเข่าเพราะการ แกว่งแขนนั้นมีการกระแทกน้ำหนักลงไปที่ส่วนของขาเหมือนกับการวิ่งหรือการขี่จักรยานจึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องไขข้อหรือขาด้วยครับเคล็ดลับการแกว่งแขนอย่างถูกวิธี จะมายืนแกว่งแขนขึ้นลงไปธรรมดาธรรมดาก็คงไม่ถูกต้องนักเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดมาดูวิธี แกว่งแขนลดพุงที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพสสสแนะนำไว้กันเลยครับลองทำดูตามขั้นตอนดังนี้นะครับผม 1. ยืน ตรง เข่าไม่งอ แยกเท้าทั้งสองข้างออกจากกันโดยมีระยะห่างประมาณความกว้างของหัวไหล่ครับ 2. ปล่อยมือทั้งสองข้างลงตามธรรมชาติอย่าเกร็ง ให้นิ้วมือชิดกัน หันอุ้งมือไปด้านหลัง 3. หดท้องน้อยเข้า เอวตั้งตรงเหยียดหลังผ่อนคลายกระดูกลำคอศีรษะและปากผ่อนคลายตามธรรมชาติ 4. จิกปลายนิ้วเท้ายึดเกาะพื้นส้นเท้าออกแรงเหยียดลงพื้นให้แน่นและแรงจนกล้ามเนื้อ โคนขา และท้องตึงๆเป็นใช้ได้ครับ 5. ควรงอบั้นท้ายลงเล็กน้อยระหว่างการบริหาร ต้องหดก้นหรือขมิบทวารหนักคล้ายยกสูงให้หดเข้าไปในลำไส้ครับ 6. ตามองตรงไปจุดใดจุดหนึ่ง สลัดความ คิดฟุ้งซ่านกังวลออกให้หมดทำสมาธิให้รู้สึก อยู่ที่เท้า 7 แกว่งแขนไปข้างหน้าเบาหน่อยทำมุม 30 องศากับลำตัวหายใจเข้าและแกว่งไปข้าง หลังแรงหน่อยทำมุม 60 องศากับลำตัวจะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงและหายใจออกขณะแกว่งไปข้างหลังนับเป็น1ครั้งโดยปล่อยน้ำหนักมือให้สูงเหมือนลูกตุ้มและ ต้องสะบัดมือทุกครั้งเพื่อให้เลือดหมุนเวียนไปถึงปลายนิ้วนะครับ 8 ควรทำต่อเนื่องกันอย่างน้อย ครั้งละ10 นาทีและใน1วันควรทำ รวมกันให้ได้อย่างน้อย30 นาทีทำเช่นนี้สัปดาห์ละ5ครั้งหากทำติดต่อกันอย่างน้อย1เดือนก็น่าจะเห็นผลลัพธ์กันแล้วนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงที่ เริ่มทำแรกๆอย่าหักโหมนักอาจจะ ลองแกว่งแขนสัก 200-300 ครั้ง วันต่อมาค่อยเพิ่มจำนวนครั้งหรือเวลาให้นานขึ้นและอาจแบ่งทำเป็นช่วงๆเช้ากลางวันเย็นก็ได้ครับโดย แกว่งครั้งละ10 นาทีและควรทำต่อเนื่องอย่าทำบ้างหยุดบ้างจะไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่ครับนอกจากนี้ระหว่างที่ แกว่งแขนควรทำจิตใจให้เป็นสมาธิอย่าฟุ้งซ่านไม่เช่นนั้นเลือดลมจะ หมุนเวียนสับสนทำให้การปฏิบัติไม่สำเร็จผลเท่าที่ควรและเมื่อกายบริหารแกว่งแขนเสร็จสิ้นควรเดินพักตามสบายเพื่อผ่อนคลายร่างกายและจิตใจครับผมครับขอบคุณครับ